สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสปปลาวนะครับ ผมจอห์นนี่มือปราบจวดครับพี่น้องจวดนะครับ
คอยจัดผู้สาวไว้ให้เจ้ามีแต่จำแจมคัก พี่
ขอบคุณมากครับ อ๋อนุ่มนุ่มนุ่มเหรอ
มา มาเล็งเต้านมพี่
ไอ้บ้า มึงเอาป้ามาให้
กำลังผ่าตัดใหม่ๆ
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมแบกผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบคือคือตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าพี่บูนะท่านผู้ชมกำลังจะไปหาอ่าพี่จอนนี่มือปราบ ตอนนี้ผมก็ซื้อเหล้าที่เรามักกินนั่นก็คือหงเหล้าหง แล้วก็จะไปซื้ออ่าซีนไปปิ้งกินกับเราอืมไปซื้อซีน อันนี้เป็น EP สองเนี่ยทุกคนอ่ะนี่คลิปนั่นคือใส่เสื้อนี้อันคลิปนั่นมันเป็นอ่าบุกบ้านจินน้อย อันนี้ก็ไปบุกอ่าอันนี้คือซีนอ่าซีนอย่างนั้นนี่
กินเนื้อวัวค่ะ
ซีโอซีนเนื้องัวอันนี้คือแบบ
นะ
บี
นะ
โอ้มันคนละบีกันเนาะโลโลโลเท่าไหร่ครับ
โลละสามร้อย
โลละสามร้อยเอาสามโล
เอาสามโลเอาไปดี
ครับผม นี่ไงบีท่านผู้ชม
ดีแท้มีไหมครับ
นี่ไงบีแท้ แท้ป่ะนี่
เอาเครื่องในด้วยไหม
เอาด้วยครับ
เอาผสมกันครับ โอ้
จะไปร้องเสกตะโกน
บอเอามันมันไม่ได้เย็น ตอนนี้ก็ซื้อซีนไปบุกบ้านพี่จอนนี่นะผู้ชม แบบจวด อืมเขาต้องไปจวดแบบเหล่าขาว ลิ้นเหล่าขาวมาเลยกะสิ้นดิบๆเลยกะเอาบุกินใช่บ่
โว้ย
ไม่คักไหน
นี่เนาะต้อง
คัก เออสิ้นได้นี่
ตอดเลยเนี่ย
ขายต่างจากอยู่ลาวเนาะอยู่ลาวนี่เขาจะบอกขายสิ้นกลางคืนอีนี้กลางคืนจะบ่มีสิ้นขายอะไรกันเขาจะแบบบ้างอย่างสิแต่อยู่นี่จะหอยเอา
หมอไอ้บิ๊กแต่อยู่บ้านนั่นแหละเจ็ดโมงหกโมงกระซันเลยเป่าตรงช่วงกระซันเลย
เจ็ด เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า
โมงแรง
แม่นบ่
แม่น
โอ้อันนี้ซื้อซีนไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอ่าซื้อเหล้าไว้แล้ว ต้องไปจวดนำกัน อ่า คุณรู้จักคนนี้ไหมครับแล้วอ่าเขาเป็นนักร้อง
ใครวะ
นี่ไงคุณอ่าคุณ
เพชรสหรัฐ
อ่าคุณคุณสวย สวยพนาเขาเพลงเขาดังนะ
เพลงอะไรครับอย่างเส้น
เพลงอะไรครับ
อ่าผู้บ่าวมือสาม
มีแต่ผู้บ่าวมือสอง
โอ้โอ้เขาเขาดังนะคนนี้ บอกว่าไม่ไม่รู้จัก โอ้ยคุณไปอยู่ไหนมา ไม่รู้จักโสภณาเขาออกจะดังนี่เขาดังเด้นี่ เปิดหน้านี่คุณรู้เลยกรี๊ดเลยนี่เปิดหน้านี่กรี๊ดเลย
เปิดหน้าเจ๊
กรีดเลยเพราะว่า
กรี๊ดกรี๊ด
เต็งมือเรา
เปิดหน้านี่กรี๊ดเลยเออเจอกันอ่ะบ้านพี่จอนนี่มือปราบท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็บุกมาหาพี่จอนนี่ฮอดที่นี่แล้ว แต่เขาอาจติดธุระนิดนึง ตอนนี้อ่ะมันจะไม่มีแขกนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมันมันค่ำแล้วมันดึกแล้ว แต่ผมจะพาทุกคนไปดูสาธุพญานาคท่านผู้ชม อืม เพราะว่าอ่าคนลาวส่วนหลายเขาจะแบบนับถือพญานาคกัน อันนี้แบบ โคตรสวยนะท่านผู้ชมดู โคตรสวยโคตรมวน มาครบทีมงานนะท่านผู้ชม เอาอ่าซีนมาซอยจุกับเรากับอ่าเหล้าในหนึ่งมาฝากเรา เดี๋ยวเรามาก็น่าจะเจอแล้วนะท่านผู้ชม อะไรอหย่างฮะเอ๊ะอุ้ยหูบเราหูบเราเห็นหูบเราตื่นตกใจเอ๊ะเราจะไม่เข้าไปดีกว่า เพราะว่าถ้าเจ้าของเขามาดีกว่าฮะ
เราเห็นยังอยู่
อ่า มันเป็นอ่าร้านกาแฟรีสอร์ทมันไม่ว่ารีสอร์ทหรอกมันเป็นร้านกาแฟ แบบใครผ่านมาก็มาแวะถ่ายรูปมามาถ่ายรูปอืม
แบบเป็นบอลพัก
แม่นแล้วเนาะอืมเฮากับโบกล้าบ่แห้งเนาะเพราะว่าอาจารย์นี่เราเป็นตำรวจอืมเฮาย่านย่านตำรวจเฮ้ยไอ้มาจี้กล้องทำไมถ่ายไม่ได้ในช่องไหนเนี่ยช่องไหน ช่องคลอด เฮ้ยช่องไหน ช่องคลอด ถ่ายไม่ฮะช่องคลอด <laughs> ผมไม่ลิ้นกับช่องคลอดเอ้ยช่องไหนนี่ช่องไหนนี่ฮะช่องไหน อะไรจะมาจี้กล้องผมทำไมโอ้ยโอ้ยจะมาจี้กล้องทำไมโอ้ยอหย่าง
ห่วงเลย
มึงมาอหย่าง
บอกให้กูก็
เอาเขา
ให้ให้มันเอา
เบิ่งที่ผู้เบิ่งเบิ่งผู้ลิ้นกับบ่คือเบิ่งผู้ที่ไหนเบิ่ง
เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเห็นซ่องจะไปตะเบิงนะนี่ข่อยเห็น
บ่ บ่บ่จะลิ้นบ่คือโส
ขออนุญาตของเงาบิ๊ก
ลิ้นบ่คืออีกเลยอืมเอาอืมเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาไปแล้วเอาน่าจะเจอกันพี่จอนนี่มาท่านผู้ชมอ่ะไม่อยากส่งเสียงแหงเกินไป
ครับ
ตอนนี้เขาก็สิเอาซีน
เราเข้าได้เข้าได้อ๋อ
เอาซีนกับอ่าเอาเหล่าไปให้โซพนาเปิดก่อนนะเพราะว่าเพิ่นเป็นอาผู้รักผู้ใหญ่เนาะ
อ๋อ
เขาสิไปแบบกระบอกกระแวกกระบอกกล้านะเพราะว่าตำรวจมันบ่คือเขาไปหา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้อื่นเด้ตำรวจ
อ๋อโอเค เข้ามา
นะเอาซีนมาฝากนะท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม
สบายดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ก็เห็นตัวจริง
อุ้ยเปิดเพลงเขาอีกได้หัน
สวัสดีครับเว้ย
อ่ายินดีต้อนรับน้องหลานยินดีต้อนรับ
นี่ครับผมสวัสดีครับผม
เอาซีนมาปิ้งกันนะ
สวัสดีครับทุกคน
ซอยจุซอยจุ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
อืม
ขนมครับเฮ้ย
โอ้ย
อืมขนม
อ่านั่ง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 อ่าเชิญนั่งนะอ่านั่งนั่งยินดีต้อนรับสวัสดีครับ
มาบัดนี้ เอามานั่งเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้องสปปลาวนะครับ ผมจอห์นนี่มือปราบจวดครับพี่น้องจวดนะครับวันนี้ดีใจร้ายนะครับในตอนรับน้องนุ่งกับผมในฐานะบ้านพี่เมืองน้องนะครับเนาะกะในนามคนไทยยินดีต้อนรับพี่น้อง ตัวแทนจากสปปลาว ซึ่งผมก็ชื่นชมงานศิลป์ทางฝั่งลาวน้องๆหลายๆค่ายหลาย ๆ คน และนี่คืออีกหนึ่งทีมที่ผมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดเสพงานพวกเขาอยู่โดยตลอดนะครับเนาะอ่ามื้อนี้กะ
ได้อยู่เดี๋ยวปลดเคสใหม่
ถือโอกาสเด็กมาจวดก็ไอ้จอนนี่ไอ้กำลังให้ลูกน้องไปหาแนวมาตอนน้องกับดันเอามาตอนไหนก่อนแล้วสิริจูน้ำกันได้วันนี้นี่ เอาไปหาเสตามาบ่ไปสั่งงาน
ไปแข่งงานกับฝากงานกับพี่ที่ครับ
อ๋อ พี่โปรเจกต์กับพี่ที่บ่
เอ่อมามาให้ contact กับพีดีครับให้เขาดูแล
อ๋อเยี่ยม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 
ดูแลคิวงานน้อง
อะไรนะครับ
ดูแลคิวงานน้อง
อ๋อ
คิวงานในไทยจะมอบให้พีทีดูแลครับ
อ๋อเยี่ยมเลย นี่ทีมนี่เลยเนาะ
แม่น
หาหรือหาหรือหกคนนะ
อ่าลักอ่าลักๆอ่ะเป็นซีซีซีคนนี่แหละก็มีนัดดาว ที่ร้องเพลงนี้นัดดาว
อ๋อหนูด้วยใช่ไหมยะอ่าอ่าอ่าพี่ฟัง
นัดดาว แม่ดอกเนี่ย
อ๋อยินดีต้อนรับ
อ่าวันนี้ มีฟ้าแฝดด้วยแต่ว่าเขามาไม่ได้
คือยังคุยหม่องเลย
เอ้า
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีเพื่อน
อ่าเช่นว่านางเช่นไอ้เช่น
มามามา
ไอ้เช่นทีมเอ่อเป็นเอ่อเอ่อ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
เช่นจัดมาเฮ็ดมาตอนพี่น้องเขาเพิ่นเอามาฝาก
ปิ่งสำราญหน่อยหนึ่ง
อย่างอย่างนี้หรือไหนๆตามสไตล์โตให้แซ่บๆมาเด้ออ่าไอ้ายตั้งใจอยากไปเที่ยวทางหุ่นอยู่บ่รู้ว่ามันด่านมันเปิดหรือเปล่า
เปิด เปิดวันที่หนึ่งนี่นะคือว่า
ไทยไทยไปได้บ่ไทย
ช่วงนี้
ไทยไปได้คือว่าต้องกักตัวอ่า48 ชั่วโมง แล้วกักตัว
อ๋อ
มันมันมันไปได้บางจังหวัดไหน
สองวัน
ที่เขาอนุญาตให้ไป
ตอนนี้ฟังสวรรค์นี่เขาขามได้หรือยัง ของน้องขามทางหนองคายบ่
หน้องคายแมน
ข้ามทางหนองคาย
ขามหนองคาย อ๋อขามด้านมาตรฐานหนองคายเนาะ
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมมาเจออ่าฝรั่งนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมมาค่ายพี่จอนนี่แล้วก็ผมมาเจออ่าฝรั่งที่เขาแบบโควิดเขากลับไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาสัมภาษณ์เขานะโอ้โอ้โอ้ hello uh, what is what is name
Yeah and what is your name
uh, you are ไม่ใช่
อ๋อว่าจะไปอะ โดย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 นี่สวัสดีด้วย
เอา
น้องชาย
พูดโอ้พูดพูดไทยได้ปะนี่โอ้คนไทย
เอ้า พูดได้พูดได้ น้องชายน้องชายมาเล่นด้วย
อืม โอ้
พอน้องชายมาเล่นด้วยแล้วก็เลย
คือปกติเนี่ยเราเคยอ่าร่วมงานกันเทื่อหนึ่งเนาะคือแสดงหนังอยู่กับอ่าไอเจียเมื่อนี่ก็เลยแบบมาพ่อได้บ่คือได้สิมาพ่อไอฝ่ายอีกเทื่อหนึ่งนี่
อืม
ปกติหากว่าได้ยินข่าวว่าอยู่ในคุก
เออออกออกมาแล้วออกมาแล้ว
ก็เลยแบบ โอ้ออกมาแล้วเนาะ
ออกมาแล้วเออทำทำงานอยู่นอก
โอ้ทำไงเนาะ
ทำ
ปกติว่าเออว่าว่าสิไปยามอยู่ว่าสิไปเยี่ยมอยู่
เออพยายามหน่อย
ว่าสิซื้อของไปฝากอยู่แต่ว่า
เออคณะหมูกรอบเด้อ
เออ
น่ารักเหมือนเดิม
โอ้
นะไปเคยไปประสบ
อืม
เออเออเขาเรียกอะไรนะ
ประประสบ
ประสบเออเขาเรียกว่างานอันใหญ่หลวงที่ลาวด้วยกัน
โอ้ไปแสดงหนังอืม
ใช่นะครับถ่ายตั้งแต่หกโมงยันหกโมงอีกอีกวันหนึ่งอะ
อืม แต่บริไทยไปถ่า
ไปถ่ายนอนรับกันพวกมันถ่ายกันเอง คิดถึงน้องนะฮะเออไปอยู่ฝั่งนู้นโควิดไม่ได้เจอกันกี่ปีนะ
อืมอืม อุ้ยสองสามปีอะเด้อืม
สองสามปีตั้งแต่ผมผอมอ่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เป็นอะไรรอขึ้นมันบ่
เออเลลงกว่าเดิมอีกนะก่อนผมผอมนะเออเดี๋ยวนี้จำอะไรไม่ได้แล้วนะครับจำชื่อจำชื่อได้ปะเนี่ย
อืม จือได้
เออขอบคุณมากเลยชื่ออะไรนะ
อืม อ่า ไอ้ฝุ่ย
เห็นไหมมันจำไม่ได้แล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
โอ
เอ้อ
จือได้ จือได้เนาะ
เออ ชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
ไผสิบ่จือเนาะ
อืมเห็นไหมน้องน่ารักครับอบอุ่น
ไอ้ฝุ่ย ไอ้ฝ่ายพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายอืม
ไอ้บายพี่ฝ้ายนะครับ ก็เห็นผลงานน้องบ่อยเอาไปร้องบ่อยเพลงใน
อืม
TikTok ในดังตึ้งตึ้งตึ้งเลย ทุกคลิปใครไม่รู้จักเขาก็บ้าแล้ว
อ่ะ โอ
ใช่ไห้มนันป่ะ ชื่อนันป่ะ
เฮ้ย
โอเคน่ารักน่ารักขอบคุณมากเลยวันนี้เดี๋ยวเจอกันสักทีเนาะเดี๋ยวข้ามไปเรียนด้วยเด้อ
อืม อืมโอเค โอเค โอเค
นะเดี๋ยวข้ามไปเรียนด้วย
คอยจัดผู้สาวไว้ให้เจ้าไม่แต่จำแจมคัก พี่
ขอบคุณมากครับอ๋อนุ่มนุ่มนุ่มบอก
มา มาเล็งเต้านมพี่
ไอ้บ้ามึงเอาป้ามาให้
กำลังผ่าตัดใหม่ๆ
อ๋อกำลังสวยแต่งใหม่
ติ๊ก อืมอืมคัก
สุดยอดเลย
อืมเดี๋ยวข้ามไปฝั่งลาว
ได้เลยนะครับ
โอเค โอเค
น่ารักสาวสวยที่วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเราโดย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 ฮักแพงฮักแพง
อ่าขอบคุณที่ไปนะเออ อืมขอบคุณครับ อืม เอาไม้มา
เอา
เอาไปไปไปได้ครับอืมโอเค โอเค bye bye
เอ้ค่าตัวครับ
เฮ้ยค่าตัว
ครับ
จ้างสาว บอกอยู่ว่าพี่ มันเล็กเออก็จบไปแล้วแบบโอ้ยตอนนี้ก็นั่งอ่ะสัมภาษณ์พี่จอนนี่ดนเติบดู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 โอ้ยโสภณาก็นั่งแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้น อืม แต่ว่าในใจเพิ่นก็ไปแนมอยู่แนมคนในค่ายแล้วผู้ผู้เห็นบ่ผู้สาวเต็มอยู่โสภณานั่งยิ้มอยู่เลยเห็นบ่นั่งยิ้มอยู่คอยกับบไดแนมเนาะ โอ้เบิ้งผู้สาวเด้เบิ้งแต่ผู้สาวผู้ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะท่านผู้ชม
ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางสปปลาวเป็นกำลังใจฝากติดตามผลงานของน้องๆทางโสภณาและกับทางทีมงานพีทีมิวสิกนะครับ ก็มีได้อายน้องผมนะครับโดยความเคารพเอ่อทางพี่น้องสปปลาวหากผ่านมาทางอุบลราชธานีอย่าลืมแวะมาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่มือปราบด้วยครับเด้อจดจวดครับกะจะนี่น้องทรายผมแล้วหักแพงกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะครับเนาะ
อ่ะแพงกันแพงเออ ใจหลาย
ฝากติดตามอายกับเป็นกำลังใจให้น้องต่อๆไปนะครับกะสิติดตามผลงานทางพี่น้องทางสปปลาวนะครับบ้านพี่เมืองน้องเฮาครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ ความคนงามความดีที่ไอ้จอนนี่สร้างไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คูบ้านคูเมืองของแผ่นดินไทยคูบ้านคูเมืองของเมืองอุบลราชธานีบ้านเกิดของผม ขอให้พี่น้องทางสปปลาวสู่ผู้สู่คนที่รับชมคลิปนี้ จงอยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าจนลำรวยนะครับ เด้อจอห์นนี่มือปราบขอเป็นกำลังใจให้ครับ ฝากผลงานน้องไส้ผมทีมงานน้องไส้ผมนะครับโสภณานะครับ เด้อ
ขอบใจหลาย
สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ จวดครับ จวดครับ จวด สวัสดีน้องรักโอเคครับครับ
เออ ขอบคุณหลายๆอ้าย
ครับโอเคน้องรักเดินทางปลอดภัยขับรถดีนะน้องเด้อ
จวด จวดบ่จวดกัน จวดจ้า
ใจเย็น
จวดจ้าจวดจ้า
จวดไป จวด
จวด กูอยู่ไสแหละโอ้ยไปจวดนะโอ้ยอยากจวดอีกเอ้าเอาให้มันจวดเอ้าจวดเอ้าจวด จวด เอาจวด
ไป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 
บายบายนะท่านผู้ชม